ที่นี่บึงกาฬเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 วันที่ 23-24 สิงหาคม 2568 ตามโครงการจังหวัดบึงกาฬฟุตบอลคลินิกสัญจร นายณรงค์ศักดิ์ คุรุพันธ์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬ เปิดเผยว่าวันนี้จังหวัดบึงกาฬเรามีเวทีกิจกรรมพื้นที่ลานกีฬา สนามฟุตบอลให้กับน้องๆเยาวชน พร้อมกัน 4 สนามกีฬา 3 อำเภอคือ 1 คลินิกฟุตบอล โดยการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบุ่งคล้านคร อำเภอบุ่งคล้า และที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านคำบอน อำเภอเซกา ขณะเดียวกันที่อำเภอโซ่พิสัย สนามฟุตบอลโรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคม สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านเหล่าทองหลางเป็นโครงการการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน และประชาชน PM CUP เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างมาก นอกเหนือจากการขับเคลื่อนกีฬาเข้าสู่ชุมชน ตามนโยบายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ นายจุมพฎ วรรณฉัตรสิริ และรองผู้ว่าราชการทั้งสองท่านแล้ว เรายังได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากท่านนายอำเภอทั้ง3อำเภอ รวมทั้งท่านผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูอาจารย์ของทั้ง4โรงเรียน ในการเปิดสนามฟุตบอลของโรงเรียนให้เป็นเวทีกีฬาของประชาชนอย่างแท้จริง ตามประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 2 ด้านการส่งเสริมการออกกำลังกายของเยาวชน ประชาชนตามพระราชบัญญัตินโยบายการกีฬาแห่งชาติ ซึ่งสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬ ในฐานะเลขาคณะกรรมการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมกีฬาเยาวชนประชาชน คำสั่งจังหวัดบึงกาฬ
ครับวันนี้เรา อยู่ที่สนามโรงเรียนบึงคานครถือว่าเป็นสัปดาห์ที่3นะครับ ที่นี่ที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล นำนโยบายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬท่านจุมพจน์วรรณฉัตรสิริและรองผู้ว่าราชการทั้งสองท่านคือท่านนครสิริปริญญานันท์และท่านสมหวังอารีเอื้อหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดบึงกาฬ ขับเคลื่อนวันนี้เรามีกิจกรรมกีฬาลานกีฬาสนามฟุตบอล4สนาม3อำเภอ นะครับ2สนามแรกนั่นก็คือ สนามของ จังหวัดบึงกาฬฟุตบอลคลินิกสัญจรที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังนี่คือลงสนามฟุตบอลของโรงเรียนบึงคล้านครสนามที่2ก็คือโรงเรียนบ้านคำบอนอำเภอเซกา อันนี้คือ2สนามสำหรับ จังหวัดบึงกาฬฟุตบอลคลินิกสัญจรแต่ในขณะเดียวกันในขณะนี้อีก2สนามก็คือสนามการแข่งขันฟุตบอล PM Cup เยาวชนประชาชน PM Cup ฟุตบอล Prime Minister Cup ซึ่งใช้สนามแข่งขันรุ่น 16 ปีที่โรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคม และรุ่น 12 ปีที่โรงเรียนบ้านเหล่าทองหลาง ซึ่งถือว่าได้รับการสนับสนุน เปิดสนามลานกีฬาจากผู้บริหารสถานศึกษา ทั้ง 4 โรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบุ่งคล้านคร และโรงเรียนบ้านคำบอนอำเภอเซกา โรงเรียนบุ่งคล้านครอำเภอบุ่งคล้า และโรงเรียนบ้านเหล่าทองหลางอำเภอโซ่พิสัย และโรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคมนะครับ โดยท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้ง 4 แห่ง ได้มีวิชั่นวิสัยทัศน์เห็นพ้องต้องกันในการขับเคลื่อน เปิดเวทีกีฬา สนามกีฬาของโรงเรียน เพิ่ม จำนวน มูลค่าทางด้านของการส่งเสริมการออกกำลังกายให้ลูกหลานเยาวชนรุ่น ทั้งรุ่น 12 ปี รุ่น 13 ปี และรุ่น 15 ปีที่เห็นอยู่ข้างหลังที่โค้ช ราชานนท์ศรีนอก ซึ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติ และเป็นวิทยากรท้องถิ่น โค้ชผู้ฝึกสอนในแต่ละที่กำลังให้ทำการ แนวทางในการเล่นฟุตบอลให้เกิดความสนุกสนานและมีความถูกต้องสร้างแรงบันดาลใจ สร้างความเข้าใจจากการประสานงานของเจ้าหน้าที่รักษา ประจำอำเภอ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รักษาสังกัด ของสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬโดยงบประมาณของกรมรักษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬก็ต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอท่านผู้บริหารสถานศึกษาท่านผู้ปกครองที่สนับสนุนบุตรหลานมาเข้าร่วมกิจกรรมนะเรายังจะมุ่งมั่นต่อไปในสัปดาห์ต่อไปในสัปดาห์ที่ 4 ที่สนามที่ 4 ก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ